ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Free Fire แล้วนะ เราจะมาเล่นโหมดใหม่นะฮะ กระชาก TAG นะ น่าจะเป็น กระชากทักเหรอ ทักหรือแท็ก เราเล่นโหมดหน่อยนะ ผมไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของโหมดใหม่มันทำอะไรนะ เพราะผมเคยเล่นแต่กระโดดซ่าท้าระเบิด ในปีที่แล้วนี่มันจะมีกระโดดซ่าท้าระเบิดนะ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะมีอะไร ปีใหม่เข้ามาบ้าง เฮ้ยอะไรอะ เสียงคุ้นๆมันมันมันได้ยินเสียงตึ้ง เฮ้ยเอา เอาค้าง อ้าว ฮะเป็นไรอ่ะ ไม่ใช่หมายละ เนาะ มันคือโหมดให้ยิงคนไว้ยิงคนให้ตายโอ้ยโอ้ยตาย เหี้ยติด เฮ้ยเฮ้ยโหมดโหมดนี้ผมเคยเล่นอยู่ สนุกนะโหมดแบบนี้ เอาสเปซดีกว่า นี่เรามีปืนกันในวอลด้วยปืนในวอล มึงเจอสเปซหิมะกูสเปซหิมาอะไร โอ้ตาย เกือบไม่รอดแล้วไม่กู โอ้หมดหมดนี้แป้แต้มถึงแปดสิบคนก่อนเหรอ ให้ต้องฆ่ากันถึงแปดสิบครั้งเหรอ เขาจะชนะ ตอนนี้ทีมเรานำอยู่แปดคนนะสิบคนแล้วสิบคนแล้วตอนนี้ อ้าวกล้ากล้าขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่น่ารอดนะตอนนี้ ข้าไม่ กูไม่รอดแต่ กูจะเอาชีวิตมึงไปก่อนเออตาย ตอนนี้สิบเก้าคนแล้วนะเฮ้ยโหมดอะไรหนุกดีอ่ะเฮ้ยมันหนุกดุกดุกว่ะ เอา เอส เค เอส แล้วกัน พอดีมี skin พอดีสีม่วงเข้ากับชุดเลย ตอนนี้มีกับระเบิดนะฮะ ผมรู้แล้วผมจะเล่นอะไรดี ผมรู้แล้วผมจะเล่นอะไรดี ผมรู้แล้ว ได้วางกับระเบิดไหมโอ้ไม่ได้วางว่ะ น่าจะไปวางนะ สัตว์ อ้าวเอาเอาจริงละเอาดีๆแล้ว ปืนนี้จะเป็นปืนที่ค่อนข้างช้านะปืนนี้ อืมอืมอืม ว้ายตายแล้ว เออติดกับระเบิดตัวเองตาย <laughs> เหี้ยมันปัญญาอ่อนใช่ไหมเฮ้ยเลิกเล่นเลิกเล่น มาเอาจริงละเหี้ยเล่นเหี้ยอะไรของกูเนี่ย แต่เราต้องวางวะ <laughs> เกียนเกียนเกียนนี่ใส่ วางข้างรั้วนะแล้วก็วางนี่มันต้องมีคนมาสักที่อ่ะเออ ระวังนะ <laughs> ทำไมไม่บอกกูว่ามันมี เหี้ย ก็ย้ายกูศูนย์เด้อสเปซแม่งอ่ะ กูใช้สเปซยิงหัวพวกมึง อุ้ยตอนตอนนี้เกมมันเริ่มตามละเกมตามแล้วจะกับ อาร์ วี อ่ะฉันเล่นกันเฮ้ยเกมตามแล้วไอสัตว์สามสิบต่อสามสิบเอ็ดเฮ้ยเกม เกมเสมอเออเกมเสมออืมโอ้ยตาย ไอ้เหี้ยเกมนำแล้วไอสัตว์เกมมันนำแล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแต่วันนี้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย เกมมันนำแล้วจังหวะนี้โอ้ยเกมมันนำเฮ้ยเกมเราเริ่มตามเอ้ยเกมเราเริ่มตามแล้ว อืมเกมมันยังนำอยู่หนึ่งตัวนะ โอ้ยเอ้ามันไม่ตายคนดู มันเป็นอะไรมันเป็นแถบพลังอะไร มันเจอฟาร์มาสกูเฮียไม่มี skin แต่ก็เฟี้ยวได้ เจอระเบิดลูกใหม่กูเฮีย เจอระเบิดถังกูเข้าไป กูนักปาระเบิดเว้ย อ้าวอ้าวโดนเฉยอ้าวอ้าวสองตัวมึงไม่รู้ซะแล้วกูเป็นนักปาระเบิด เฮ้ยควายไม่รู้เหรอว่ากูเป็นนักปาระเบิดไอ้เหี้ย ปืนอะไรอ่ะ ยิงยิงยิง โอ้มันจะสู้สเปซได้ไงวะ โอ้ดีนะยิงมันตายได้ โอ้หกสิบต่อสามสิบแปด เหี้ยเกมแม่งอย่าง อย่างเหี้ยไอ้สัตว์ หกสิบต่อสามสิบแปดอันนี้กับระเบิดที่เราวางไว้นะ อืม เกมนี้ต้องระวังให้ดีนะ ยังไงยังไงต้องระวังไอ้พวกบ้านี้ให้ดีเออเออฆ่าได้แล้ว เอาบ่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  เอ้ยเอากูเข้ามาดิครับ มึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์ ตอนนี้เรามีระเบิดแล้วนะผมรู้แล้วจะทำอะไร ไงยังไง ควาย เอาไม่ตายไอ้เหี้ย มันจะบุกมาแล้วมันจะบุกมาแล้วไอ้เหี้ย เจ้าวันนี้ก็เจ็ดสิบเจ็ดต่อ แพ้แล้วมั้งน่ะน่าจะเป็นแต้มนำให้เวลาหมดเหรอ โอ้เจ้าวันนี้เกมแม่งมันนำว่ะ อย่าห้าวนะอย่าห้าวนะเกมนำแล้วอย่าเก่งนะ อีมัน <laughs> ควายเอ้ย กลัวอะไรจัดโอ้ย่อยยับว่ะคนดู โอ้ย่อยยับแล้วพวกเรา พวกเราย่อยยับแล้ววู้ <laughs> ไปละ อย่าเอาใหม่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 
เพราะว่าการไม่เดินทางเป็นการช่วยลดการแพร่เชื้อได้ดีที่สุดเลยค่ะ ขอให้เราทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติสถานการณ์จะได้กลับคืนสู่ปกติโดยเร็ว
ฝั่งคนนึง เรื่องวันนี้ใครได้ เอ็ม วี พี ฝั่งเรา ฝั่งเรานี่ ใครวะมันไม่บอกนะว่าใครได้ ใครวะ มันไม่บอกนะว่าใครได้ปะ แม่งเอาเอาอีกสตาร์ปะคนดู อ่ะ จัดให้เอาอีกสตาร์ แม่งหนุกดีว่ะหมดนี้
สนับสนุนโดยกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราเรียวไทย
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าเล่นกิจกรรมเอ้ยเอา หายอ้อยบั๊กอีกแล้ว เกมบั๊กบ่อยนะเดี๋ยวนี้ จบเกมกับคนในแคนผมอีกแล้ว เล่นกับคนในแคนแคนผมยังไม่เวลสองเลยนะคนดูผมเข้าแคนของคนใครก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ ผมสร้างแคนเองแต่ว่าผมอยากยุบแคนของตัวเองนะ เป็นเหี้ยเลยมันยุบแคนของตัวเอง <laughs> เขาเล่นเลย
ก็คือใช้ไอเดียนะ แต่คนไหนก็อย่าระคายเคืองก็จะเป็นผ้าแบบมัสลินผ้าใสก็ก็ทาได้ คุณจะใส่ได้ค่ะ ง่าย
ดื้อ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 
ยี่ห้อนี้ก็น่ารักก็เป็นแม่ลูกก็เป็นแบบว่าไซส์แม่ไซส์ลูกใส่ไปคู่กัน
นานจังวะ
สาวเขาก็ไม่อยู่กัน คู่นี้เขาไม่หยุดจริงๆแววมาว่า บูม
เอ้า อีกละ เหี้ยมันเข้าเกมโคตรนานอะ เครื่องกูจะพังไหมเนี่ย
ก็ไปอยู่บ้านเขาไปสิตอนนี้
มันเข้านานเกินไปแล้วไอ้เหี้ย
พี่บูมไปบ้านไหนเลยฉันค่ะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือตอนปกติเพราะว่าบูมไปป่วนทุกบ้าน ปานก็คงจะไปรื้อบ้านแพทณปภาแล้วค่ะใครอยู่บ้านใครอยู่บ้านบูมไปดูซิว่ามีกิจกรรม
เข้าดิวะไอสัตว์เออเข้าแล้ว โอ้ยมึงเอามาทำเหี้ยอะไรอย่างน้อยก็มีปืนยิงระเบิดแล้ววะ ยิงกูเอ็มเจ็ดเก้า สมน้ำหน้าไอ้ควาย อย่างวันนี้เราฉลาดเราต้อง ปั๊มยาก่อน กินกูก็ไม่มี damage จะกินแลกโค้ดมาไอ้สัตว์ มันหมาแรกโอ้ยสิบสี่ต่อศูนย์ เหี้ยเออเออเอออย่าเพิ่งตายนะเพื่อน โอ้ยกูเนี่ยจะตายหายแล้วไอ้เหี้ยใครแม่งมันมันมันเลือกปืนให้กูโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออกูบอกเลยกูไม่รอดอ่ะเฮ้ยเอ้าไม่รอด เดี๋ยวมึงเจอกูนักปาระเบิดในตำนานนี่เหี้ย ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ วิ่งหาศัตรูกันนะฮะตอนนี้ โดนมึงโดนมึงโดนมึงโดน เอ้ย แต่มันไม่รอดนะ มึงชอบเล่นนะใช่ไหม มึงเจอระเบิดกูเหี้ย สามสิบเอ็ดต่อเจ็ดแล้วจังหวะนี้โอ้เกมอย่างนำอ่ะ เกมนำแล้วตอนนี้ มันจะใช้สเปซชาร์จเราแล้ว เอาเอาเอาไม่ตายสักทีโอ้ เออตายเหี้ย โอ้แม่งเอ้ย ตาย มึงฆ่ากูมึงต้องตาย แม่งวางกับระเบิดไปแถวบ้านก่อน เราฉลาดอยู่แล้วเราต้องวางระเบิดไปแถวนี้ หาทางที่มันจะมา เฮ้ยเหี้ย หายละ มันจะกล้าเข้ามาวะ เออเข้าสาม พันสามนักวางระเบิดเรา ถ้าเล่นโจต้านี่สนุกเลยวางระเบิดโอ้ เราเป็นสายวางระเบิดอยู่แล้ว ให้เรามีพลังซุปเปอร์ไซยาอะไรเงี้ย อือหือ เราฆ่าได้แค่สองมันเพื่อนฆ่าไปสิบเอ็ดสิบสามแล้ว โอ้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 ยโดน โอ้ ฆ่ากูตายเลยไอ้สัตว์ นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้ไอ้เหี้ยไม่อ้อเอาชนะ เอาชนะ โอ้ เดี๋ยวว่าท่าเต้นท่าเต้นท่าเต้นแม่งมองไม่เห็น ก็มาครับก็มาดิครับ ไม่ชนะเฉยยึดเค
และยังมีนี่คุณกะเพราบุญหนักอันนี้คุณต้องจัดเต็มเลยนะเพราะว่าเหมือนคุณไม่ค่อยมีบุญช่วงนี้ไข่แดงไข่ดีมากเลย
อืมชนะ ชนะก็ถือว่าชนะง่ายอยู่นะหมวดนี้
ถ้าใครกินต้องพูดคำเดียวว่า very good
ว้าว ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ให้ด้วย ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย